ดร.กิติพงษ์พร้อมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกมิติ โดยมิติหนึ่งที่สำคัญมากคือด้านของการศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นภาวะความปกติใหม่ของประเทศที่ต้องเผชิญ หลังจากสถานศึกษาได้กลับมาเปิดการเรียนการสอน จะต้องมีมาตรการป้องกัน ผสมผสานกับการเรียนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ส่งผลให้เกิดสตาร์ทอัพด้านการเรียนการสอนขึ้นจำนวนมาก โดยทางมหาวิทยาลัยได้มีการเปิดหลักสูตรพัฒนาทักษะสำหรับกลุ่มอาชีพมากขึ้น ในขณะที่นักเรียนนักศึกษาเริ่มหันไปสนใจการเรียนสาขาใหม่ๆ ทำให้ทางมหาวิทยาลัยจะต้องเร่งปรับหลักสูตร เพื่อให้สอดรับกับนักเรียนที่เรียนอยู่ และจบใหม่จะได้มีบทบาทเข้าไปช่วยพัฒนาชุมชนให้มากขึ้น เกิดเป็น Local Startup และ Social Enterprise จำนวนมาก ซึ่งทางสอวช เองมุ่งมั่นที่จะหามาตรการฟื้นฟู ซึ่งเป้าหมายสำคัญหลักคือการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการศึกษาและการเรียนรู้ของสถาบันการศึกษา ให้ก้าวสู่ความเป็น New Normal Schools สามารถจัดการศึกษาและการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพ โดยทุกคนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งจะทำให้นักเรียนนักศึกษาหรือผู้เรียนทุกช่วงวัย สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาแม้ในภาวะวิกฤตและเพื่อเป็นการรองรับการฟื้นฟูรวมทั้งการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในด้านการศึกษา นั่นคือในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งประกอบไปด้วยมาตรการที่จำเป็นสำหรับแต่ละกลุ่มเป้าหมาย อาทิทางด้านสถานศึกษาจะต้องมีการพัฒนานวัตกรรม และระบบบริหารจัดการอาคารสถานที่การจัดการเรียนรู้กลุ่มเล็กในสถานศึกษา เพื่อทำให้ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถที่จะรักษาระยะห่างทางสังคม และลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคในสถานศึกษา รวมถึงต้องให้ความรู้ด้าน Health Education กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในส่วนของนักเรียนและผู้ปกครอง หากมีความจำเป็นต้องเรียนจากที่บ้าน ทางบุคลากรจะต้องมีการเสริมสร้างความรู้พื้นฐานทางด้านดิจิทัล เพื่อจะได้เข้าถึงการใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเรียนทางไกล เช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ซิมการ์ดสำหรับเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ซึ่งทางสถานศึกษาควรที่จะต้องพิจารณาสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเรียนทางไกลให้แก่ผู้เรียน โดยจะต้องมีการอุดหนุนค่าใช้จ่ายเพื่อซื้ออุปกรณ์ หรือจัดหาอุปกรณ์ให้นักเรียนสามารถยืมเรียนได้ นอกจากนี้ยังจะต้องมุ่งพัฒนาสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี สามารถพัฒนานวัตกรรมสำหรับใช้ในสถานศึกษาที่กลับมาเปิดการเรียนการสอน เช่นนวัตกรรมสำหรับตรวจคัดกรอง การสืบเสาะ และการติดตามผู้ติดเชื้อ หรือมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อในสถานศึกษา รวมไปถึงนวัตกรรมสื่อการสอนที่ใช้ทดแทน หรือเสริมการเรียนปฏิบัติการ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ระยะไกล เช่นการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในโรงเรียน หรือแหล่งเรียนชุมชน การพัฒนาแพลตฟอร์มกลางที่บรรจุบทเรียนออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงง่ายและทันสมัยเป็นต้น